เพราะสุขอนามัยของคนในครอบครัวต้องมาก่อนเสมอ เราจึงขอแนะนำให้ใช้สบู่ล้างมือที่มีส่วนผสมของสาร Antibacterial Agent ซึ่งมีฤทธิ์สามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมปกป้องผิวและลดการสะสมจากเชื้อโรคได้ถึง สิบ เท่ามาพร้อมกับส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นและถนอมผิว จึงไม่ทำให้ผิวแห้งกร้านหลังใช้ จะล้างมือบ่อยแค่ไหนก็ไม่ทำให้ระคายเคืองแม้ผิวที่บอบบาง มีกลิ่นหอมสะอาดใช้เพียงนิดเดียวก็สะอาดหมดจด ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นค่ะ เรื่องของการความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคไว้ใจสบู่ล้างมือจากเดตตอลได้เลยค่ะด้วยเนื้อโฟมเนียนนุ่มละเอียดกระจายตัวได้ดีทุกซอกทุกมุมของมือ ไม่ว่ามือจะเลอะเทอะหรือสัมผัสกับสิ่งสกปรกแค่ไหนก็กลับมาสะอาดได้อย่างอยู่หมัดช่วยกำจัดและลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับสารให้ความชุ่มชื้นช่วยดูแลผิวมือให้นุ่มลื่นน่าสัมผัส นอกจากนี้ยังมีกลิ่นหอมสดชื่นจากภายทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และที่สำคัญยังผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่าใช้งานได้อย่างไม่ระคายเคือง จึงเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยค่ะ เอาใจคนที่ชอบกลิ่นหอมจากผลไม้ด้วยสบู่ล้างมือแบบโฟม สูตรแอนตี้แบคทีเรียขวดนี้จาก Biore ที่มาพร้อมกับขวดปั๊มใช้งานง่าย เมื่อบีบแล้วจะได้ฟองครีมเนียนนุ่มที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคบนผิวหนังได้อย่างหมดจดช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียสามารถล้างออกได้ง่าย มีสารให้ความชุ่มชื้นที่อ่อนโยนต่อผิว ช่วยกักเก็บน้ำและทำให้ผิวนุ่มนวลน่าสัมผัสไม่แห้งกร้าน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆจากผลไม้ใช้แล้วรู้สึกสะอาดสดชื่นตลอดเวลาค่ะ สำหรับใครที่มีผิวแห้งการล้างมือบ่อยๆอาจยิ่งทำให้มือขาดความชุ่มชื้นได้ เราจึงขอแนะนำให้ใช้สบู่ล้างมือ สาม เอ็ม สูตรนี้ที่ไม่เพียงแค่ช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรีย แต่ยังปกป้องผิวด้วยส่วนผสมพิเศษที่ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคต่างๆที่มองไม่เห็น อีกทั้งยังมีสารให้ความชุ่มชื้น ซึ่งช่วยถนอมผิวไม่ให้แห้งกร้านจนเกินไป นอกจากนี้ยังไม่ผสมสารลดแรงตึงผิวที่ทำให้ระคายเคือง ล้างออกได้ง่าย ประหยัดเวลาทำความสะอาดได้เยอะมีกลิ่นหอมให้เรารู้สึกสะอาดสดชื่นอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าผิวจะแห้งแค่ไหนก็หมดกังวลได้ด้วยสบู่ล้างมือขวดนี้ เนื่องจากทางแบรนด์ได้ใช้สารสกัดจากว่านหางจระเข้และกลีเซอรีนบริสุทธิ์ผสมลงในเนื้อสบู่ ซึ่งสารเหล่านี้มีคุณสมบัติในการกักเก็บน้ำไว้ในผิวช่วยให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ สามารถลดปัญหาผิวแห้งตึงหลังใช้งานได้อย่างดี แถมยังมีส่วนผสมของสารไตรโคซานที่ทำหน้าที่ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกอีกด้วย อีกทั้งยังล้างออกได้ง่าย และที่สำคัญยังช่วยให้คุณผ่อนคลายด้วยกลิ่นหอมจากพืชพันธุ์ธรรมชาตินานาชนิด ซึ่งมีมาให้คุณเลือกตามความชอบเลยค่ะ หากพูดถึงสบู่ล้างมือแล้วหลายคนต้องนึกถึงสบู่เหลวยอดฮิตแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นอย่างคิเรคิเรกันอย่างแน่นอนด้วยความโดดเด่นของเนื้อโฟมที่เนียนนุ่มจึงกระจายตัวได้ดีและทั่วถึงดักจับสิ่งสกปรกและชะล้างออกได้อย่างง่ายดาย เหมาะสำหรับผิวที่บอบบางและผิวเด็กเล็กเนื่องจากประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จึงช่วยกำจัดแบคทีเรียออกได้อย่างอ่อนโยนและปกป้องผิวจากเชื้อโรคร้ายที่อาจทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของมอยส์เจอร์ไรเซอร์ที่ไม่ทำให้ผิวแห้งอีกด้วยค่ะ สำหรับบ้านไหนที่มีเด็กอยู่ในบ้าน เราขอแนะนำให้ใช้สบู่ล้างมือแบบโฟมสูตรอ่อนโยนจากบาร์บี้ไมดูค่ะด้วยประสิทธิภาพของเนื้อโฟมนุ่มที่ช่วยในการชะล้างสิ่งสกปรกและลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ผสานกับพลังจากอะโลวีราที่มีมอยส์เจอร์ไรเซอร์ช่วยถนอมผิวให้ยังคงเนียนนุ่มชุ่มชื้น ไม่ว่าจะล้างมือบ่อยแค่ไหนก็ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน นอกจากนี้ยังปราศจากสารเคมีอันตรายที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคือง คุณพ่อคุณแม่จึงมั่นใจได้ว่าลูกน้อยของคุณจะสามารถใช้งานได้โดยไม่มีอาการแพ้เลยค่ะ ปกป้องคุณจากเชื้อโรคร้ายภายนอกด้วยสบู่ล้างมือที่ใช้นวัตกรรมใหม่อย่าง Active Silver บวกซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันผิวของคุณจากแบคทีเรียและไวรัสล้างแล้วทำความสะอาดได้อย่างหมดจด อีกทั้งยังช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้สบู่เหลวสูตรนี้ยังผ่านมาตรฐานการรับรองจาก Royal Society for Public Health อีกด้วยจึงช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมช่วยให้รู้สึกสะอาดสดชื่นอีกด้วย หลายคนที่ชื่นชอบการทำอาหารจะต้องเจอกับปัญหากวนใจอย่างกลิ่นคาวติดมือกันอย่างแน่นอน ดังนั้นสบู่ล้างมือเบนิเซ่นี้น่าจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้อย่างดีค่ะ เพราะไม่เพียงกำจัดและยับยั้งการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย แต่ยังช่วยดับกลิ่นคาวและกลิ่นฉุนจากเนื้อสัตว์ อาหารทะเลและผักด้วยเนื้อโฟมเนียนนุ่มที่ช่วยให้ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกไม่มีกลิ่นตกค้างแถมยังล้างออกง่ายและมีกลิ่นหอม ที่สำคัญคือไม่มีสารเคมีที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว สามารถใช้ล้างมือและทำอาหารต่อได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเชื้อโรคเลยค่ะ พบกับสบู่ล้างเหลวล้างมือจากซาเฟกาดสูตรเพียวไว้ที่มีคุณสมบัติลดการสะสมของแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกลิ่นหอมสะอาดที่ช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นเมื่อใช้งานจะได้ฟองเนียนนุ่มสามารถล้างออกได้ง่าย เหมาะสำหรับใช้งานในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำหรือห้องครัวก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้นยังผ่านการทดสอบคุณภาพจากกวนตง Detection Center of Microbiology ของประเทศจีนว่าสามารถปกป้องคุณจากเชื้อโรคได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด